เรื่องอุบาสกห้าคน ได้ยินว่าอุบาสกเหล่านั้นใคร่จะฟังธรรม ไปสู่วิหารถวายบังคมพระศาสดาแล้ว นั่งณส่วนสุดข้างหนึ่ง ก็ความดำริว่าผู้นี้เป็นกษัตริย์ผู้นี้เป็นพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนมั่งมี ผู้นี้เป็นคนยากจน เราจักแสดงธรรมให้ยวดยิ่งแก่ผู้นี้ จักไม่แสดงธรรมให้ยวดยิ่งแก่ผู้นี้ ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงธรรมปรารภบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ย่อมทรงทำความเคารพธรรมไว้เป็นเบื้องหน้า แล้วจึงแสดง ประหนึ่งเทพเจ้าผู้มีฤทธิ์บันดาลให้น้ำในอากาศ หลั่งไหลลงอยู่ฉะนั้น ก็บรรดาอุบาสกเหล่านั้น ผู้นั่งแล้วในสำนักของพระตถาคตผู้ทรงแสดงธรรมอยู่อย่างนั้น อุบาสกคนหนึ่งนั่งหลับแล้วเที่ยว คนหนึ่งนั่งเขียนแผ่นดินด้วยนิ้วมือ คนหนึ่งนั่งเขย่าต้นไม้ คนหนึ่งนั่งแหงนหน้ามองดูอากาศ แต่คนหนึ่งได้ฟังธรรมโดยเคารพ พระอานนทเถระถวายงานพัดพระศาสดาอยู่ แลดูอาการของอุบาสกเหล่านั้น กราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงบรรลือลั่นดุจมหาเมฆคำรน ทรงแสดงธรรมแก่อุบาสกเหล่านี้ แต่อุบาสกเหล่านั้น เมื่อพระองค์ตรัสธรรมอยู่ นั่งทำอย่างนี้อย่างนี้อยู่ พระศาสดาตรัสถามว่า อานนท์ เธอไม่รู้จักอุบาสกเหล่านั้นหรือ พระอานนท์ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่รู้จักพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ก็บรรดาอุบาสกเหล่านั้น อุบาสกผู้นั่งหลับนั่น เกิดในกำเนิดแห่งงูสิ้นห้าร้อยชาติ พาดศีรษะไว้บนขนดหลับแล้ว แม้ในบัดนี้ความอิ่มในการหลับของเขาย่อมไม่มี เสียงของเราย่อมไม่เข้าไปสู่หูของเขา พระอานนท์ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสโดยลำดับชาติหรือตรัสเป็นตอนตอน พระศาสดาตรัสว่า อานนท์แท้จริง แม้พระสัพพัญญุตญาณก็ไม่อาจทรงกำหนด ซึ่งความอุบัติของอุบาสกนั่น ผู้อุบัติอยู่ในระหว่างในระหว่างอย่างนี้คือ บางครั้งเป็นมนุษย์ บางครั้งเป็นเทพ บางครั้งเป็นนาค แต่อุบาสกนั่นเกิดแล้วในกำเนิดแห่งนาคสิ้นห้าร้อยชาติโดยลำดับ แม้หลับอยู่ก็ไม่อิ่มในการหลับเสียเลย ฝ่ายบุรุษผู้นั่งเขียนแผ่นดินด้วยนิ้วมือ เกิดในกำเนิดไส้เดือนสิ้นห้าร้อยชาติโดยลำดับ ขุดพื้นดินแล้ว ถึงในบัดนี้ก็เขียนแผ่นดินอยู่ ด้วยอำนาจความประพฤติที่ตนได้เคยประพฤติแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่ฟังเสียงของเรา ฝ่ายบุรุษผู้นั่งเขย่าต้นไม้อยู่นั่น เกิดแล้วในกำเนิดลิงสิ้นห้าร้อยชาติโดยลำดับ ถึงบัดนี้ก็เขย่าต้นไม้อยู่ ด้วยสามารถแห่งความประพฤติที่ตนได้เคยประพฤติมาแล้วในกาลก่อนนั่นเทียว เสียงของเราย่อมไม่เข้าหูของเขา แม้พราหมณ์ผู้นั่งแหงนหน้ามองอากาศอยู่นั่น ก็เกิดเป็นหมอผู้บอกฤกษ์สิ้นห้าร้อยชาติโดยลำดับ ถึงบัดนี้ แม้ในวันนี้ก็ยังแหงนดูอากาศอยู่ ด้วยสามารถแห่งความประพฤติที่ตนได้เคยประพฤติมาแล้วในกาลก่อนนั่นเทียว เสียงของเราย่อมไม่เข้าหูของเขา ส่วนพราหมณ์ผู้ฟังธรรมโดยเคารพนั่น เกิดเป็นพราหมณ์ผู้ท่องมนต์ ถึงฝั่งแห่งเวทสามสิ้นห้าร้อยชาติโดยลำดับ ถึงบัดนี้ก็ย่อมฟังธรรมโดยเคารพ เป็นดังเทียบเคียงมนต์อยู่ พระอานนท์ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์ย่อมแทรกอวัยวะทั้งหลายมีผิวเป็นต้น เข้าไปจดเยื่อในกระดูกตั้งอยู่ เพราะเหตุไรอุบาสกเหล่านี้แม้เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ จึงไม่ฟังโดยเคารพ พระศาสดาตรัสว่าอานนท์ เธอเห็นจะสำคัญว่าธรรมของเราอันบุคคลพึงฟังได้โดยง่ายกระมัง พระอานนท์ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ธรรมของพระองค์อันบุคคลพึงฟังได้โดยยากหรือ ถูกแล้วอานนท์พระศาสดาตรัส พระอานนท์ทูลถามว่าเพราะเหตุไรพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าอานนท์บทว่าพุทโธก็ดีธัมโมก็ดี สังโฆก็ดี อันสัตว์เหล่านั้นไม่เคยสดับแล้ว ในแสนกัปแม้เป็นอันมาก เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่สามารถฟังธรรมนี้ได้ แต่ในสงสารมีที่สุดอันใครๆตามรู้ไม่ได้ สัตว์เหล่านั้นฟังดิรัจฉานกถามีอย่างต่างๆมาแล้ว เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้จึงเที่ยวขับร้องฟ้อนรำอยู่ในที่ทั้งหลาย มีโรงดื่มสุราและสนามเป็นที่เล่นเป็นต้น จึงไม่สามารถจะฟังธรรมได้ พระอานนท์ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสกเหล่านั้นอาศัยอะไรจึงไม่สามารถฟังได้ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสแก่พระอานนท์ว่า อานนท์ อุบาสกเหล่านั้นอาศัยราคะอาศัยโทสะ อาศัยโมหะอาศัยตัณหา จึงไม่สามารถ ชื่อว่าไฟเช่นกับไฟคือราคะไม่มี ไฟใดไม่แสดงแม้ซึ่งเถ้า ย่อมไหม้สัตว์ทั้งหลาย แท้จริงแม้ไฟซึ่งยังกลับให้พินาศ ที่อาศัยความปรากฏแห่งอาทิตย์เจ็ดดวงบังเกิดขึ้น ย่อมไหม้โลกไม่ให้วัตถุไรๆเหลืออยู่เลยก็จริง แต่ถึงกระนั้นไฟนั้นย่อมไหม้ในบางคราวเท่านั้น ชื่อว่าการที่ไฟคือราคะจะไม่ไหม้ย่อมไม่มี เพราะฉะนั้นชื่อว่าไฟเสมอด้วยราคะก็ดี ชื่อว่าผู้จับเสมอด้วยโทสะก็ดี ชื่อว่าข่ายเสมอด้วยโมหะก็ดี ชื่อว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาก็ดี ไม่มี ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า นัตถิราคะสโมอัคคิ นัตถิโทสะขโมคะโห นัตถิโมหะสมังชาลัง นัตถิตัณหาสมานาที ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี คายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ในการจบเทศนา อุบาสกผู้ฟังธรรมอยู่โดยเคารพนั้น ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้วแล